วันนี้มีประเด็นมา พูดถึงเรื่องของการประชุมสภากรรมการพี่โยง
อืม
คงจะเป็นเรื่องหลักเลยจริงๆเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่า ไอ้เรื่องการประชุมวันนี้ เรื่องหลักเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่อง การแยกลีกของไทยลีกหนึ่ง
อ่าถูกต้อง
ออกมาบริหารจัดการกันเอง
อืม
แล้วก็สมาคมเองเนี่ยก็ จะต้องเหมือนคล้ายๆถาม ทาง16สโมสรว่าโอเคไหมเขามีโมเดลมาเสนอหรือเปล่า
อืม
ว่าเขาจะแยกไปยังไงใครจะถ่ายทอดใครจะดูแลเรื่องการจัดการแข่งขัน ผู้ตัดสินจะใช้ของทางสมาคมจะต้องทำเรื่องกันยังไงอะไรเงี้ย
อ่าใช่
ก็ เป็นแค่คำพูดเบื้องต้นที่ผมคิดว่ามันยังไม่หมดมันมีอีกหลายเรื่องที่ต้องเชื่อมกัน ซึ่งมันก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก ตอนนี้ก็เดือนนึงแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่
ประมาณเดือนนึงจะเตะแล้ว วันนั้นเราคุยกันก็บอกไปแล้วไม่น่าทัน ใช่ไหม
คือจริงๆอ่ะเหมือนที่เองบอกวันเนี้ยประเด็นหลักมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม แต่บังเอิญว่าเมื่อสองสามวันที่แล้วมันมีประเด็นมานี่ไง
ก็นี่แหละผมถึงจะบอกพี่ว่า
ใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรมีประเด็นวันนี้ มาแย่งซีนเรื่องสำคัญคือการแยกลีก
เออ ใช่ใช่ใช่
หรือจะไม่แยกก็ควรต้องได้คำตอบวันนี้เพื่อความชัดเจน
อืม
ว่ามันจะเดินไงต่อบริษัทไทยลีกขอแก้ตัวได้ไหมจะจัดการแข่งขันช่วยให้ส่วนค่าลิขสิทธิ์ก็เดี๋ยวคงจะหาวิธีการแบบนี้ไหมถ้าได้ระหว่างทางก็เดี๋ยวมาคุยเรื่องแบ่งสัดส่วนกัน
อ่า อืม
หรือว่าจะมีทางแผน B ช่วยหาสปอนเซอร์เข้ามาก็จะเอาเงินตรงนั้นแหละมาแบ่งให้สโมสร
อืมอืมอืม
มันก็เลยกลายว่าไม่มีเนื้อหานี้นะ
ถูกต้อง
ไม่มีเนื้อหานี้ครับ
ถูกต้อง
เอาผมบอกตรงว่าเป็นการประชุมที่กลายเป็นเสียเวลาไปเลย พูดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าประเด็นเรื่องของ พี่ออสท่านสมยศเนี่ย ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องประเด็นการออกเนี่ยพี่ สำคัญที่สุดที่เราจะต้องคุยกันคือ ถ้าออกไปแล้วอย่างที่บอกก็รู้ทั้งรู้ว่าฟีฟ่าต้องแบนแล้วจะออกทำไม สุดท้ายก็คือใจร้อนไง เพราะตอนนั้นก็เข้าใจแหละว่า
อืม
คนเรามันก็มีหัวจิตหัวใจถูกไหม อย่างที่พี่ออสพูดอะเดินเข้ามาเมื่อตอนก่อนเข้าประชุมจริงๆมีคลิปนะ
อืม
เดี๋ยวเปิดทีมงานเปิดคลิปที่พี่ออสเดินเข้าสมาคมหน่อยแล้วก็มีนักข่าวมีแฟนบอล
อ่า
น้าเอ๋ไปรออยู่ไปคนเดียวแหละน้าเอ๋ ก็ป้ายไปชูนะครับก็เลยเป็นประเด็นที่มันก็ถูกพูดถึงกันวันนี้นะครับเอาไปดูช่วงที่พี่ออสเดินเข้ามาหน่อยนี่ครับ
ไม่ใช่เป็นคนจุดประเด็นขึ้นมา เพราะฉะนั้น การที่จะแก้ไขไม่ให้ฟีฟ่าแบนประเทศไทย มันต้องไปแก้ที่คนที่จุดประเด็นนี้ขึ้นมา ผม มีศักดิ์มีศรีครับ ผมรักเคารพผู้ใหญ่ทุกคน ที่มี ความอาวุโส หรือเป็นผู้ค้ำชา แต่สิ่งที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ควรจะทำ หรือควรปฏิบัติคือการเรียกผมไปคุย พูดคุย ไม่ใช่ เอาผมมาประจานในที่ประชุม หรือมาวิพากษ์วิจารณ์ ผ่านสื่อ ผมก็ มียศมีตำแหน่งถึงพลตำรวจเอกเพราะฉะนั้น ศักดิ์ศรีผมก็มี เพราะฉะนั้น ผมเป็นคนไทยนะครับผมรู้ ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ วงการฟุตบอลไทย และสิ่งที่จะเกิด ขึ้นกับฟุตบอลไทย ประเทศไทยในอนาคตเนี่ย คืออะไร ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ
ใช่ปะ
ผมจะเสียสละตัวผมเองจะพยายามหลีกเลี่ยง แต่ผมจะหาช่องทาง ส่วนคนที่มาพูดบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ฟีฟ่าคงไม่สามารถแบนได้ เมื่อวานนี้ผม เจอ ฟีฟ่า member ท่านหนึ่ง และเมื่อวันสองวันก่อนฟีฟ่า member หลายๆท่าน พูดกับผมว่า แทรกแซง 1,000,000% ส่วนคนที่บอกว่าไม่แทรกแซงนั้นอาจจะเป็นพวก ไดโนเสาร์
อุ้ย
พันปีที่ตกยุคไปแล้ว
นี่ที่เด็ดนะ
ไดโนเสาร์สูญพันธุ์แล้วไม่ใช่เหรอ
ที่เด็ดจริง
อ้าวไปแล้วหมดแล้ว
ๆวลีเด็ดเลยนะเนี่ย
คือตอนแรกเนี่ยจบแค่ซีนนี้
เออ
สักพักจะเดินเข้าประตูแล้วผู้สื่อข่าวยังถามต่อแล้วจะมีอีกไหม จะมีอีกซีนนะไปฟังให้หมดเลยฟังให้หมดเลยจะเดินเข้าแล้วเชียร์ผู้สื่อข่าวชอบประโยคนี้ไง
กำลังมาไง
กำลังมาอารมณ์ขึ้นแล้วย้อนไปเหมือนเมื่อตอนหลายปีก่อน
กำลังมา อืม
ที่บอกว่าขายไม่อายผมอายนั่นแหละต้นขั้ววาทกรรมก็อย่างนี้แหละผู้สื่อข่าวไปจี้แกไงพอแกหัวร้อนปุ๊บเนี่ยไปจี้ไม่ได้
อืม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 
ก็ไปจี้ต่อหน้าประตูก็มาอีก ลองไปดูครับ
ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ผมอาจจะสะใจตัวผมเอง แต่ถ้าผมต้องทำร้ายคนไทย ความรู้สึกคนไทย ความคาดหวังคนไทยทั้งประเทศผมไม่ทำหรอกครับ แต่ ขอให้ผมค้นพบทางออกก่อน เพราะว่า ผมได้พูดไปแล้วว่าจะลาออกแต่ณวันนี้ ยังไม่ได้ลาออกนะครับเพราะว่าท่านผู้ว่าบอกว่า ท่านเซ็น ไม่ได้ เพราะว่าเหตุผลในการลาออก ที่ผมพูดไป มันเป็นไปตามที่ผมพูด หรือผม กล่าวอ้างหรือไม่ ให้คนไทยที่มีความ เป็นธรรมหรือมีจิตใจที่เป็นธรรม กลับไปดูภาพ กลับไปดูคลิปเสียง ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะรู้ว่า สิ่งที่ผม แสดงออก หรือพูดไปนั้นเป็นอย่างไร ก็ให้ความเป็นธรรมกับผมด้วย นะครับอย่าทำร้ายเกียรติทำร้ายศักดิ์ศรี คนเหมือนกันครับหนึ่งชีวิต
ไปละ
สุดยอดสุดยอด
อันนี้คือก่อนที่จะเข้าห้องประชุม
อืม
ประเด็นเอาเป็นว่าไอ้เรื่อง1เกียรติและศักดิ์ศรี2คือผลร้ายที่จะตามมา
อืมใช่ใช่
ในกรณีที่ลาออกผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิดอ่ะ คือผมว่าท่านอาจจะคาดไม่ถึงหรอกพี่ออสนะ
อืม
แต่ว่าแน่นอนแหละอาจจะได้ปรึกษาคนรอบข้างแล้วบอกว่า ลาออกเลยพี่ นึกออกไหมแล้วพอไปทำเสร็จปุ๊บอ่ะ เนี่ยแหละอาจจะได้แบบเจอกับพวกคนรอบข้างของฟีฟ่าซึ่งผมว่าจริงๆเรื่องนี้นะ ไอ้แบนไม่แบนเนี่ย มันอาจจะอย่างที่พี่ออสบอก 1,000,000%หรือว่า 1% ก็เสี่ยงไม่ได้
ถูกต้อง
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยนะ ผมตัดเรื่องการเมืองทิ้งนะเอาเรื่องกีฬาก่อน
อืม
กีฬาล้วนๆ พลเอกประวิตรคือประธานคณะกรรมการโอลิมปิก ผู้ติติงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อืม
ที่ผลงานอาจจะไม่โอเคในซีเกมแต่ว่าเรื่องทะเลาะวิวาทเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยกับบิ๊กป้อม ที่บิ๊กป้อมไปบอกว่าเราไปทำให้ นักกีฬาทำให้ตัวแทน ประเทศชาติเนี่ยไปทำให้บ้านเราเสื่อมเสียอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่านี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าภาพเต็มเนี่ย คือเราก็เห็นว่าอินโดเข้ามาก่อน
ถูก
นะครับอันนี้ก็ต้องฝากด้วยว่าให้บิ๊กป้อมไปดูคลิปใหม่ด้วย นะไม่ใช่ไปพูดอะไรในไมค์อยากจะพูดอะไรก็พูดเอาไม่เอาเอาไม่เอาอะไรก็ไม่รู้
ไม่ ไม่แล้วจริงติดติงเรื่องนี้มันต้องติดติงตั้งนานแล้วนะ
ใช่แต่ว่าพอดีมีวาระการประชุมแต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย
ถูกป่ะ อืม
ถ้าเราพูดถึงประโยชน์ต่อไปคือไปบอกฝากบอกนายกด้วย
อ่า
นายกก็ลาออกไปได้แล้วประโยคนี้ ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่บิ๊กป้อมพูดนะเขาเคยพูดมาก่อนหน้านี้จำได้ไหมเคยมีข่าวก่อนนั้นนะ
ก่อน ก่อนก่อน
ว่าให้นายกลาออกถ้า ไทยไม่ได้เหรียญซีเกม
ใช่ก่อนไปแข่งซีเกม
ก่อนไปกับซีเกมแล้วหลังก็พูดอีกโอเค
เคยพูด
ถามว่า ถ้าจะกดดันกันตามในลักษณ์อักษรเนี่ย มันทำตามมาได้เลยนะ แต่คราวนี้มันไม่มีสิทธิ์หรอกที่จะไปส่งหนังสือถึงใครให้ใครลาออกเช่นเดียวกันในเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าพี่ออสจะทำหนังสือถึงผู้ว่ากกทดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีเขาก็คงไม่เซ็นให้หรอก
ถูกต้องถูกต้อง อืม
เพราะมันสุดท้ายมันก็เกิดการแทรกแซงอยู่ดีเขาก็รู้แล้วมันก็เป็นการแทรกแซงภายในแบบนี้เข้าทางฟีฟ่าก็แบนอยู่ดีถูกป่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเอาหลักฐานจากที่บอกว่าไอ้คลิปเสียงในห้องการประชุมนั้นเนี่ยเพราะนั้นคุณโจพาทิตก็ไปในฐานะเลขาธิการก็รับทราบเรื่องเขาก็พูดประโยคนึงบอกว่าอยากให้
ใช่ใช่
สมาคมอ่ะเรียกนักกีฬาไปเสวนากันเหมือนไปคุยกัน
อืมอืม
แล้วก็อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีก แต่ถามว่าคู่นี้เนี่ยเขาพูดเขาแซะกันมานานไหมเนี่ยผมว่ามันมีประเด็นตั้งนานแล้ว เพราะว่าตอนนั้นที่บิ๊กป้อมพูดบิ๊กออสก็ให้ข่าวสวนไปเหมือนกันครั้งนี้ก็สวนกันไปสวนกันมา
ใช่ใช่ อืม
คือสุดท้ายอ่ะผมบอกเลยว่า มันเชื่อมโยงมาจากเรื่องของการเมืองใหญ่ ผมบอกเลยอย่าไปต้องไปพูดกันเยอะหรอกแล้ววันนี้กลายว่าคุณก็เอาเรื่องฟุตบอลเนี่ย
อืม
มาอีลุงตุงนางกัน
10 ล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้นายกบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
1,000,000%
พี่ให้10 ล้านเปอร์เซ็นต์
อันนี้หมายถึงเรื่อง
การเมืองใหญ่
แต่ไม่ใช่เรื่องฟีฟ่าก็ส่งฟีฟ่าไป
ถูกต้อง10 ล้านเปอร์เซ็นต์
คือฟีฟ่าเนี่ย เขาจะมาแบนเนี่ย เขาไม่ใช่ว่าคุณส่งสื่อไปแล้วเขาจะต้องมาส่งสื่อถามกลับแล้วก็แบนหรอกเขาต้องสืบสาวเราเรื่องก่อนว่ามันชัดเจนจากอะไรผมถามว่าก่อนที่คุณจะมองข้ามมาที่บิ๊กป้อมเนี่ยพูดแบบไม่ต้องโลกสวยหรอกนะครับเอาแบบ
ใช่ใช่
แฟร์ๆกันไปเลย
อ่า
บิ๊กออสกล้าพูดแบบว่าในสมาคมการจัดการของบิ๊กออสอะไม่ได้ถูกการแทรกแซงบ้าง อะพูดไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหมแกก็ไม่พูดมุมนี้
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมแกก็ไม่พูดมุมนี้แกจะไปพูดกับบิ๊กป้อมมันไม่ได้หรอกนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยไอ้ที่เรื่องที่ลิขสิทธิ์ที่มันมีปัญหาเนี่ย มันก็มีหลังไมค์ที่ บิ๊กออสออกมาจากการประชุมแล้ว ก็มีนักข่าวยืนถามเนี่ยแกก็ระบายชุดหนึ่งออกมา
ใช่
เดี๋ยวลองดูนะครับเรื่องฟีฟ่าแบนก่อนเรื่องแรกแล้วก็เรื่อง2เนี่ยคือเรื่องของ ลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยที่มีปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยวลองฟังประเด็นแรกก่อนเรื่องฟีฟ่าออกมาเจอนักข่าวถามก็ระบายชุดใหญ่เหมือนกันนะครับ
ลิขสิทธิ์
อะไรยังไงนะ ตอนที่มีการที่แล้วเขาบอกว่าสั่งไประงับทุกอย่างย้อนให้เหตุผลอะไรบ้าง
ผมให้เหตุผลว่าผมเองเนี่ย พูดไปแล้ว ก็อยากจะทำ แต่สิ่งที่ ผมต้องคิดหนัก เพราะว่า คุณเอ๋เนี่ยมาชูป้ายอยู่ตรงนี้ และผมก็เชิญคุณเอ๋ไป บน แล้วก็ถามความรู้สึก ทำให้ผมต้องคิดหนักว่า ผมทำอะไรเพื่อความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย กับ ทำอะไรเพื่อสังคม เพื่อคนไทยเพื่อประเทศชาติเพื่อวงการฟุตบอล ก็ชั่งน้ำหนัก ว่าอะไรมันสำคัญ ตอนสภากรรมการพูดกับผมผมบอกว่าณเวลานี้เนี่ย ผมยืนอยู่ระหว่างเขาควาย
อืม
อยู่ระหว่างเขาควายเพราะว่า คนกลุ่มหนึ่งต้องการให้ผมลาออก คนกลุ่มหนึ่งไม่ต้องการให้ผมลาออก
มีฝากถึง
ไม่ต้องการให้ผมลาออกเพราะว่า ถ้าผมลาออกและถูกฟีฟ่าแบนเนี่ย มันส่งผลกระทบถึง วงการฟุตบอลไทยประเทศไทยและกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดประเทศไทย มันก็จะมีคนถูกด่า ผมถูกด่า แล้วก็ บางคนถูกด่าด้วย อันนี้คือคนที่ ไม่อยากให้ผมลาออก อยากให้ผมลาออกคือ มีผลกระทบ แต่ มีคนกลุ่มหนึ่งคือไม่อยากให้ผมลาออก ไม่อยากให้ผมลาออกเพราะ จะไม่ได้ถูกฟีฟ่าแบนเพราะมันเป็นความเสี่ยง ผมอ่านบทความไม่รู้นักข่าวท่านใดหรือ ใครที่เป็นคนเขียนบอกว่ามีความเสี่ยง มันผมอ่านข่าวแล้วมันทั้งผมต้องฉุกคิดไงว่า มันมีความเสี่ยงแค่ 1% ก็ไม่ได้ สำหรับเรื่องเหล่านี้ ความเสี่ยงแค่ 1% ที่จะทำให้ถูกฟีฟ่าแบนหรือไม่ถูกฟีฟ่าแบนผมบอกว่ามันมีคนสองคนสองกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ไม่อยากให้ผมลาออกเพราะมันมีความเสี่ยงที่ จะถูกฟีฟ่าแบนแล้วมันก็จะถูกตำหนิ ทุกคนจะถูกตำหนิตัวผมเองก็ต้องถูกตำหนิเพราะว่ามึงลากไป แต่ผมไม่ได้เป็นจุดชนวน แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยากให้ผมลาออก เพราะถ้าผมลาออกก็เหมือนกับถีบผมลงเหวอะ ให้พอผมลาออกปุ๊บ ไปถึงฟีฟ่า โอเคไม่ต้องถึงเดือนหน้าหรอกอาทิตย์นี้เดี๋ยวฟีฟ่าก็ส่งอีเมลมาถามแล้ว ว่าที่ลาออกด้วยเหตุอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร เราก็ต้องอธิบายไปตามข่าวแล้วก็ต้องแนบข่าวสารไป คนที่อยากให้ลาออกก็ เขาจะรู้ได้ยังไง ว่าฟีฟ่าจะแบนไม่แบน แค่ 1% มันก็เสี่ยงพอแล้ว แต่เขาก็สะใจไง ผมจะได้เป็น คนเลวร้ายสำหรับประเทศไทยที่ทำให้ประเทศไทยถูกฟีฟ่า แบนเพราะฉะนั้นมันมีคนสองกลุ่มที่อยากให้เกิดทั้งกลุ่มที่อยากให้ลาออกและกลุ่มที่ไม่ลา
อ่ะฟังตามแล้วนะครับคุณผู้ชมพี่โย่งผมนะครับไม่รู้คิดทิศทางเดียวกันหรือเปล่าประเด็นมันคือ
อืม
ต้องแยกเรื่องของบิ๊กป้อมกดดันอะไรมา ถ้าคุณไม่ไปรับตรงนั้นซะแล้วคุณไม่ออกก็จบ ถูกป่ะ
ถูกต้อง
แล้ววันนี้พอคุณบอกคุณจะออก แล้วคุณบอกว่าคุณไม่ออกเพราะว่ามันมีผลเสียกับประเทศเพราะมันอาจโดนฟีฟ่าแบนนั่นคือสิ่งที่ไม่ควรทำแต่แรกแล้วครับกับการที่บอกว่าจะลาออกแล้ววันนี้สภากรรมการเนี่ยเขาก็ไม่อนุมัติคุณอยู่แล้วในที่ประชุมเพราะถ้าเขาอนุมัติให้คุณออกเขาจะไปรับความเสี่ยงกับที่ฟีฟ่าแบนได้ไงอ่ะถูกป่ะ
อืม ถูกต้อง
ไหนจะเรื่องสิทธิ์ฟีฟ่าคองเกรสอันนั้นอ่ะผมว่ามันเป็นงานใหญ่สำหรับคนฟุตบอลแหละแต่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรมากเท่ากับ
อืมใช่
ความเป็นอยู่ของสโมสรสมาชิกอีกตั้งเป็นกี่ร้อยสโมสรทั้งลีกอันนั้นคือสิ่งที่ต้องทำก่อนนะครับเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติต่างๆที่จะถูกระงับ
ใช่ อืมชัดเจนเลย
หรือถ้า AFC Champions League แต่ว่ามีประโยคนึงที่เขาบอกว่าคนอยากให้เขาออกเนี่ยจะได้สะใจถีบเขาลงเหวเนี่ย ผมว่าอันนี้ต้องสื่อสารให้ดีนะ
อืมอืม
ใช่พลเอกประวิตรหรือเปล่า อันนี้ต้องเอาให้ดีเอาให้มันชัวร์ๆไปเลยแล้วก็ผมบอกเลยนะครับ
อื ม
สิ่งที่พี่ออสออกในตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นเลยครับกับช่วงโค้งสุดท้ายของพี่คือพี่ต้องอยู่เพื่อที่จะแก้ปัญหาทั้งหมดเพราะตอนนี้พี่อย่าลืมนะครับว่าถ้าพี่ไปแล้วเนี่ยยังมีคดีที่ยังไม่จบ ที่กำลังรออยู่ว่าถ้าชุดใหม่เข้ามาแล้วไม่ใช่ขั้วนี้หรือใครก็ตาม
อืมอืม
จะจัดการยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องที่ ตอนนี้จบทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ที่โดนคดีสยามสปอร์ต
อ่าใช่ใช่
450 ล้าน
ใช่
แล้วคุณไปขออนุญาตฎีกา เพื่อที่จะสู้ต่อให้มีศาลฎีกาซึ่งในคดีเนี้ยมันเป็นคดีที่มันไม่มีศาลฎีกาแล้ว
อืม
คดีก็ยืดเยื้อมาเป็นปีๆเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ออกไปตอนนี้อันนี้คือก้อนที่หนึ่งที่พี่จะมีปัญหาแน่คือ ทิ้งปัญหาไว้เลยให้กับสมาคมไม่ว่าจะเป็นใครบริหารชุดต่อไป หรือแม้แต่2คือเรื่องของลีกนะตอนนี้ที่ยังคาราคาซังอีลุงตุงนางทั้งที่ลีกจะเปิดแล้ว
ตรงนี้สำคัญ
สำคัญมากนะครับเลิกไปทะเลาะกับพวกนั้น
อืม
คุณจะมองเขาเป็นอะไรก็ได้ครับแต่มันไม่ควรเอามาเป็นเกมอะไรบางอย่างที่มาต่อรองกันตรงนี้
ใช่
เพราะไม่ต่อรองอะไรเขาไม่ได้นะครับมันไม่ได้มีประโยชน์เลย มันมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมว่าพี่ออสเองเข้าใจว่าเครียดแล้วก็อยากจะลงจากตำแหน่งผมว่าไม่ใช่แค่ตอนช่วงนี้หรอกนานแล้ว นะครับคงคิดมาแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนขึ้นหลังเสือมันลงยาก
อืม
นะครับมันลงยากคือมันต้องหาวิธีการเคลียร์เอาทางออกที่ทำให้ ทุกๆฝ่ายไม่เจ็บมากกว่านี้ คืออย่าใช้คำว่าให้ทุกฝ่ายพอใจนะเพราะตอนนี้มันยากแล้ว
ยากแล้วถูกต้อง
เรื่องประเด็นที่จะทำให้ทุกสโมสรพอใจเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เลือกพี่มาในสมัยที่2เนี่ย นะครับคือเขาก็ผิดหวังมากกับการบริหารจัดการแบบนี้ผมว่าวันนี้ยังดีที่พี่ยังตั้งสติได้แล้วพี่เข้ามาโดยที่ โอเคเข้าใจปัญหาที่แท้จริงว่า มันก็อยู่ที่การบริหารจัดการของพี่กับตัวของบริษัทไทยลีกแล้วก็องค์คาพยพทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
ที่ต้องขับเคลื่อนฟุตบอลไทยมันไม่ได้เกี่ยวกับบิ๊กป้อมจะมากดดันหรอกครับปล่อยเขาไปเถอะตรงนั้นน่ะเพราะว่า ผมว่ามันเป็นอำนาจหน้าที่ในการที่เขาจะต้องติติงและตรวจสอบได้ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแต่ในมุมการเมืองผมไม่รู้ว่าไปมีปัญหาอะไรกันซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่นะครับพี่ออสไม่ได้มีปัญหาบิ๊กป้อมในเรื่องการเมืองหรอก
เขา โดยตรงก็ไม่มีแน่นอน
ผมบอกโดยตรงไม่มีหรอกนะครับแต่โดยฉลับมามีผมบอกแค่นี้แหละ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็คือไปเคลียร์กันเอง
โดยเฉลยแล้วก็เฉลยได้ไหมไม่ได้นะ
นะครับ ไม่ได้เพราะว่าเขายังกำกวมเลย
อืม
คือถ้าพี่ออสจะพูดให้ปัญหาทุกอย่างจบของบอลไทยอ่ะพี่ก็ต้องกล้าพูดให้หมดถูกป่ะเพราะไม่งั้นน่ะมันก็จะไปตกที่ตัวพี่อยู่ดีไม่ว่าพี่จะทำอะไร
ถ้าพูดหมดนะเจ พรุ่งนี้เลือกประธานสภานี่ข่าวเล็กเลยนะ
ก็ใช่ไงมันพังกันหมดไง
นี่จะกบข่าวเลือกประธานสภาเลยนะเนี่ย
ใช่ มันพังกันหมดผมถึงบอกว่าตอนนี้ อย่านะครับให้ ปัญหาพวกนี้มันถูกขยายวงให้ใหญ่ไปเถอะให้มันเป็นข่าววงในของผู้สื่อข่าวพอและก็ตัวของพี่เท่านั้นเอง
อืม
นะครับซึ่งจริงๆมันก็ มีการระบายพี่ออสเหมือนกันนะเกี่ยวกับประเด็นนี้
อ่า
ซึ่งเขาก็ยอมรับออกมาแล้วว่าสุดท้ายอ่ะมันมีเกมการเมืองจนทำให้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเนี่ยมันไม่สามารถจบกันลง เอาไปฟังกันหน่อยนะครับ มีช่วงนี้ให้ได้ฟังกัน
ต้องบอก เอาแค่จริงๆแล้วเนี่ย
ทั้ง 16 สโมสรว่า
ฟุตบอลมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นอย่าลืมว่า แต่มันมีความขัดข้องจริงๆซึ่งใช้ในการบริหาร
เงินที่สมาคม ซึ่งการบริหาร
ไปสืบไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยฟุตบอลไทยไม่ได้มี
ไทย ทุกรุ่นอายุฟุตซอลฟุตบอลชายหาด
คุณค่าเลวร้ายถึงขนาด แต่เพียงว่าฟุตบอลไทยเราเนี่ย กรรมการฟุตบอลไทยการจัด
ตลาด
โชคร้าย ที่มันมี เพียงไม่กี่ เจ้า ที่ จะมีศักยภาพในการที่จะ ถ่ายทอดหรือทำธุรกิจนี้ได้ ผมถึงพูดว่า สมาคมฟุตบอลไทย เป็นพื้นที่ของความขัดแย้ง
อืม
การต่อสู้แย่งชิง เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็น ผลประโยชน์ทางด้านการเงิน และผลประโยชน์ทางการค้าซึ่งเคยผมแถลงไป ซึ่งทุกอย่างมันอยู่ในอกผม มันทำให้ผมทำงานไม่ได้ สมาคมฟุตบอลไทยไม่ได้ล้มเหลวผมยืนยันเลยว่าไม่ได้ล้มเหลวในการที่จะหาคนมาบริหาร ลิขสิทธิ์ถ่ายทอด มันมีแล้ว มีจำนวนเงินแล้ว
อืม
ซึ่งหลายสโมสรก็รู้
อืม
แต่ด้วยเหตุผลบางประการ มันทำให้ดีลง อันนี้ถ้าใครอยากจะรู้เหตุผลนั้นก็ ไปสืบหาเอาเองเพราะผมไม่อยากพูดเพราะพูดไปแล้วอาจจะให้ถูกฟ้องร้องก็ได้ เพราะฉะนั้นผมยืนยัน สมาคมทำงานเต็มที่ แล้ว สมาคมทำแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วประสบผลสำเร็จแล้ว
อืม
แล้วได้เงินมากกว่าปีที่ผ่านๆมา
อืมอืม
แต่มันไป
ประโยคเด็ด
ไม่สุดซอย
อืมชอบยังไม่สุดซอยเนี่ย
ด้วย เหตุผล ภายนอกซึ่ง เราไม่สามารถไป เขาเรียกอะไร ไปควบคุมเขาได้ ไอ้50 ล้านนั่นมัน แค่เกม ความเคลื่อนไหว
จบครั้งนี้แหละพอแล้ว50 ล้านเป็นแค่เกม
แต่ชอบจริงนะมันไปไม่สุดซอย แกจะมีประโยคเด็ดๆเลยนะ
ไม่ถ้าเวลาแกแบบเนี่ยได้ระบายความในใจหรือว่าอะไรเงี้ย
เออ
ถ้าแต่ว่าถ้าเกิดแกโมโหมันสมัยมันหนุ่มไม่ได้นะ ถ้าแกโมโหมันสมัยมันหนุ่มๆอ่ะ
อ่า อืม
มันจะเป็นวาทกรรมตลอดเนี่ย
ใช่ใช่
ขายไม่อายผมอายเนี่ยอันนี้คือ
อืมอืม
ความคิดชั่ววูบของแกแล้วก็เหมือนที่จะลาออกเนี่ยจากนายกสมาคมอะไร
อืม
พอกลับมาได้ปุ๊บผมว่า ไอ้ทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้คือแมสเสจสำคัญ
นะ
ที่ทำให้เรา เข้าใจว่ามันคือความจริง
ใช่ ที่ทำให้เราสองคนรู้ว่าสิ่งที่เรารู้มา
มันคือความจริง
ถูกต้อง
ฉะนั้นประเด็นมันก็คือว่าเราจะไม่พูดอะไรแล้วเพราะมันผ่านมาหมดแล้ว
อ่ะใช่
แล้วก็มันคงแก้ไขอะไรยาก คราวนี้สิ่งสำคัญก็คือ อย่าไปจับพลเอกประวิตร มาซัดกับพลตำรวจเอกสมยศ
อ่าถูกต้อง
มันไม่ใช่มวยคู่เอกโดยตรงผมบอกแค่นั้น
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ฟุตบอลไทยมันจะอยู่หรือไปยังไงเนี่ย คุณต้องมาแก้ไขในเชิงบริหารจัดการ marketing การตลาด
ใช่
และการจัดการธุรกิจแบบมืออาชีพจริงๆ เพราะว่าจุดหนึ่งเมื่อกี้ที่พี่ออสพูดผมเชื่อทุกอย่าง เรื่องเมื่อกี้ที่พี่ออสพูดคือเรื่องจริง
ถูกต้อง
ว่าเราได้เจ้าของลิขสิทธิ์ปิดเรียบร้อยต่อราคาลงมาแล้วเหลือ550ล้านแต่สุดท้ายเนี่ยเขายื่นไปแค่50ล้าน
อืม
นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนว่ามันก็ทำให้เกิดแพแตก เพราะว่าเจ้าที่เหลือเนี่ย ตอนที่ไปติดต่อกันเนี่ย มันอยู่ในช่วงที่เขาเตรียมงานไม่ทันแล้ว แล้วก็พอไปอยู่ในช่วงท้ายเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องโดนกดราคา
อืมใช่ใช่ใช่
50 ล้านที่ยื่นมามันไม่ใช่การกดราคาครับ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ราคามันต้องถูกใส่มาเท่านั้นในวันที่ยื่น ในครั้งสุดท้าย
มันเป็นแค่เกมมันที่บอก
ฉะนั้นจุดสำคัญที่สุด อย่างแรกที่ตำหนิไม่ได้คือ ไม่ใช่ว่าเขาไม่หาเขาหาไว้แล้ว นะครับแล้วก็ต้องตอบภายใน120วันด้วย
อืม
แต่ว่าดึงกันไปดึงกันมาจนมาตอบในช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของการจัดการที่เฮ้ยถ้าคุณเมคชัวร์จริงๆเนี่ย มันต้องเซ็นกันก่อนแล้ว ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดหรือถ้ามันไม่เกิดคุณต้องระแวดระวังไว้แล้วว่าเฮ้ย ภายใน120วันหลังจากคุยกันเป็นปีเนี่ย ใน120วันเนี่ยเขาควรจะตอบอย่างน้อยผ่านสักเดือนหนึ่งอะพี่โย่งเหลืออีก90วันเนี่ยผมรอไม่ได้นะ
พูด พูดง่ายๆต้องมีแผนสองนะ
ต้องมีแผน2แล้วใน 90วันเนี่ยคุณลองนับไปดูอย่างน้อยมันคือเลข2เกิดทั้งเลข
ใช่ ถูกต้อง
ถูกไหม
ใช่ใช่
คุณต้องระแวดระวังแล้วว่าเฮ้ยอีกฝ่ายนึงเนี่ยคุณจะไปคุยกับใครบ้างกลายเป็นว่าคุณก็ไปคุยกับเจ้าหลังๆหลังจากที่รู้ว่า ท่าทียังไม่แน่นอนในช่วงเวลาที่มันเหลือสักประมาณผมจะให้ผิดน่าจะไม่เกิน2เดือน
อืม
ทั้งบริษัทต่างชาติต่างๆที่มี2เจ้ามีทรูเข้ามาด้วย มันก็กลายเป็นว่า มันไม่ทันพี่โยง ก็ที่เราสัมภาษณ์คุณโจพาทิตย์ครั้งที่แล้วจำได้ไหม
ใช่ อืมถูกต้อง
คือมันไม่ใช่ความท้าทายครับที่คุณโจพาทิตย์พูดอะผมก็บอกส่วนมาแล้วในรายการว่ามันคือความผิดพลาด แต่ว่าในมุมของ ท่านสมยศเนี่ย ในมุมของนายกเนี่ยคือเขาเห็นอยู่แล้วมันได้เงินกับมือแต่มันไม่ได้ด้วยปัจจัยอะไรก็ไปสู้กันเอาแต่อย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นตัวประกันว่าจะลาออกเพื่ออะไรไม่ต้องนะครับแยกแยะกันไปส่วนไอ้เรื่องนี้อีกมุมหนึ่งก็ต้องตำหนิติติงการทำงานของบริษัทไทยลีกด้วย
อืม
ถูกไหมว่าเฮ้ยมันก็ควรจะมีการระแวดระวังในการรายงานซึ่งกันและกันว่าพี่เจ้านี้มันไม่ชัวร์นะหรือมันยังไม่ตอบเนี่ยเราทำกันยังไงแต่อันเนี้ยในมุมเนี้ย
อืมอืม
ผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กันแบบเป็นเสือนอนกินกันมานาน
อ่าใช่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 
อาจจะได้เม็ดเงินไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนแต่เราก็ยังหาได้ต่อเนื่องเพราะเราอยู่แบบอะไรได้ไหมแบบพันธมิตรกันไง เรามีคู่ค้าเรามี
ใช้
partner connection
ใช้คำนี้ได้ไหม ครั้งเนี้ยคิดว่าเราประมาทได้ไหม ใช้คำนี้ได้ไหม
ผมว่า
คือเขาเรียกว่าเราไม่ได้ดู สิ่งแวดล้อมที่มันจะเกิดขึ้นภายในปีที่มันจะถึงเนี้ย
ใช่
คือจริงๆอ่ะถ้ามันจบตั้งแต่เอาพูดตรงๆนะ จบตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนานๆนะพี่ว่ามันจบไปละ
ใช่แต่มันดันมาคาบเกี่ยวตอนช่วงเลือกตั้ง
ถูกไหม นี่แหละ
ซึ่งเลือกตั้งใหญ่เนี่ยยังไม่นิ่งแล้ววันนี้ เห็นไหมวันนี้เลือกตั้งใหญ่คือเปิดสภา วันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือเขาก็อยากให้จบคือโหวตประธานสภาให้จบซึ่งผมว่ามันอาจจะไม่จบก็ได้
อ่า
อาจจะยืดไปอีกสักวันสองวันอะไรก็ว่ากันไปคือมันก็เลยทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันแกว่ง
ถูกต้อง
คราวนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นแต่สมาคมกีฬาฟุตบอล คุณก็ต้องไปดู
อ่าถูกใช่ใช่
ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่องอะไรกันบ้างเกี่ยวเรื่องของการเมืองมันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนเกินกว่าที่พวกคุณจะเข้าใจหรอก
มันลึกนะ
แต่เพียงแค่บอกว่า วันนี้ คือวงการฟุตบอลเนี่ยมันหลีกหนีเรื่องพวกนี้ไม่พ้นแต่คนที่เข้ามาทำฟุตบอลเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ในบทบาทหมวกหนึ่งเข้ามาทำฟุตบอล
อืม
ก็ต้องมองให้มันเป็นกีฬา อย่าเอาเรื่องการเมืองเข้ามาผูกจนสุดท้ายเนี่ย
อ่า
พอมันเป็นประเด็นที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะใช้เป็นช่องทางในการที่จะตัดท่อน้ำเลี้ยงได้เขาก็ทำซึ่งมันก็เป็นปัญหาอยู่แล้ว
ตัดท่อน้ำเลี้ยงหรือต่อรอง
มันก็มี2ประเด็น
อืม
นะไม่ตัดท่อน้ำเลี้ยงก็ต่อรอง
น่าจะใช้คำว่าหลังมากกว่านะ
ซึ่งคราวนี้มันก็ต้องดูว่ามันจะกลับมาได้เมื่อไหร่
อืม
ผมเชื่อว่า มันไม่ใช่ปัญหา ที่เราจะ ไม่มีผู้ถ่ายทอด ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เราสามารถหาได้แหละในราคาที่มันอาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็อยู่ได้ในแบบที่16ทีมไทยลีกเนี่ยน่าจะได้ส่วนแบ่งที่ครบทีมละ20ล้านแต่คราวนี้ที่ห่วงกันเนี่ยในมุมของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย
อืมใช่
ก็พูดออกมาได้ดีคือเขาห่วงไทยลีก2กับไทยลีก 3นะครับเพราะว่ามันจะไปไม่รอดเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กันแบบนี้มาเยอะนะครับอยู่กันแบบว่าดูแลกันเป็นครอบครัวมานานเงินจากไทยลีก1มันก็เป็นคอนเทนต์สำคัญจากไทยลีก1ก็ต้องไปหวังพึ่งทีมชาติไทยด้วยถ้าผลงานทีมชาติมันดีมูลค่าลิขสิทธิ์มันก็ดี
อืมใช่ อ่า
ผลงานทีมชาติไม่ดีก็ต้องมาหวังว่าไทยลีก1เนี่ยมันจะกระแสเป็นยังไงอันนี้มันก็คือหัวหอกสำคัญไทยลีก2ไทยลีก3เนี่ยก็อาศัยน้ำเลี้ยงตรงปลายทางตรงนี้เข้ามาแต่ที่ผ่านมาอีกหนึ่งอย่างในการบริหารจัดการของชุดนี้ที่ ต้องยอมรับว่าผิดพลาดจริงๆในมุมผมและผมพูดมานานแล้วแต่ผมมีโอกาสได้พูด กับผู้บริหารแพนบีไปแล้วทีหนึ่งว่า
อ่า
ไทยลีก3เนี่ย มันคือหัวหอกสำคัญที่จะต้องทำคือ1เสร็จปุ๊บแล้วไป2แล้วไป3 2เนี่ยถ้ากระแส1กับ3มันดีเนี่ย
อ่าสองอยู่ได้
เดี๋ยวมัน2 มันดีแต่ไม่ใช่ว่า2ไม่สำคัญนะครับ
อืม
คือมันเลือกทำทั้งหมดไม่ได้ทีเดียวเพราะเราไม่ได้มีเงินเยอะแยะเราก็ต้องทำคือลีกรากหญ้าสมัยก่อนอะที่มันดีอะ คือเพราะลีกรากหญ้ามันดีไงพี่โยงคุมทีมมันก็รู้ดี
อืมใช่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 ดีแล้วย่าใช่
มันก็เลยเติมเต็มคือนักเตะจากลีก3ก็ขึ้นไปลีก2มันก็ต่อกันเป็นขั้นบันไดไปแต่แล้วตอนนี้เรามัวแต่จะไปเอา ข้างบนคือยอดพีระมิด
อืม
ไปเอาหน้าเค้กก็คือไทยลีก1แล้วก็ทีมชาติมีช่วงหนึ่งคุณทำทีมชาติแบบไปเอาแต่ทีมชาติทีมชาติจนสุดท้ายผลงานทีมชาติชุดใหญ่ไม่ดีลามไปถึงเยาวชนเห็นไหม
อืมถูกต้อง
เยาวชนผลงานไม่ดีแล้วก็เนี่ยลีกเรามันก็ลำบาก อันนี้มันเป็นสิ่งที่ ผมว่ามันก็ต้องยอมรับในส่วนหนึ่งคือเรื่องของการบริหารจัดการจริงๆว่า องค์คาพยพของคุณเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจฟุตบอลแบบเต็มๆ